สำหรับคลิปที่ผมแนะนำเรื่องการใช้กาวดักแมลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะได้ผลไหมยังไงนะฮะ อันนี้ก็เก็บผลผลิตแล้วนะครับ ดูนี่แม่ นี่ อันนี้อย่างว่าผักกาดยี
ผักกาด
ผักกาดยีนะครับ
ผักกาดผักกาดจีนอย่างเนี้ย
ฮะผักกาด
ผักกาดจีนอย่างเนี้ย
ผักกาดจีน แล้วที่เป็นห้องผักกาดยีเนี่ยเป็นยังไง
อันเดียวกันกับหมู
<laughs> อ่ะผมจะเข้าไปดูนะนี่ฮะอันนี้ติดไว้สองอันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่ฮะนี่คือ แมลงต่างๆนะครับ เห็นไหมที่มันมาเกาะเนี่ยเห็นไหม แมลงทั้งนั้นเลยนะครับ ที่มาเกาะตรงนี้จะช่วยทำให้ผักของคุณเนี่ย มันอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่มันใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีผลนะครับ มันส่งผลนะครับ นี่ฮะ วัสดุที่มีสีเหลืองนะครับ จะล่อแมลงนะครับ แล้วมันก็โดนกาวดักไว้ตรงนี้เลยนะฮะ นี่เห็นไหม ใบ นี่ใบก็เสียหายน้อยนะครับ แทบจะไม่เสียหายเลยแล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว อันนี้หลกผักเลยนะครับ ปลูกกินเองที่บ้านนะฮะ
ไม่มีไม่มีสารพิษ
หมายความว่า เอาติดไว้ตรงไหนก็เจอทุกซองนะครับนี่ฮะ สำหรับ กาวดักแมลงนะครับนะคุณก็ดูเอาว่ามีแมงอะไรบ้างนะครับคุณดูเอาเองนะฮะ อ่ะจบคลิปในการรีวิวด้วยนะฮะว่าเห็นผลยังไงครับผม